สวัสดีครับสวัสดีแฟนเฟซนะครับ อ่า และสวัสดีนักรบด่านเถื่อนทุกๆท่านนะครับผมป้อมประนอมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพุธ ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ อ่าด้านหลังผมนะครับ เป็นอะไรท่านผู้ชม <laughs> น่าจะรู้นะครับ อ่าอย่างที่พี่น้องประชาชนนะครับทั่วกรุงเทพมหานครนะครับที่เจอปัญหาด้านรถติดนะครับวันนี้นะครับ ก็ดีใจนะครับกับ ผู้ว่านะครับกรุงเทพมหานครนะครับที่ออกมาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปบกจรนะครับไปหาข้อมูลไปประชุมกันบ้างนะครับกับเจ้าหน้าที่ การจราจรปัญหาใหญ่นะครับสำหรับคนเมืองกรุงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับท่านชัชชาติอาจจะไม่ได้รู้นะครับอันนี้ก็ ผมก็ขอกราบเรียนนะครับณ ตรงนี้เลยนะครับท่านอาจจะไม่รู้ว่าปัญหาอะไรบ้างนะครับที่คนกรุงเทพนะครับอาจจะไม่ชอบนะครับ ให้ไปปรับเปลี่ยนนะครับแผนงานของ อ่าการจราจรนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมก็ขอฝากนะครับด่านควันดำแบบนี้นะครับ นี่คือเขตรับผิดชอบนะครับ อีกเป็นเป็นของจราจรกลางนะครับอย่างที่ท่านผู้ว่านะครับ ไปสอบถามหรือหาข้อมูลต่างๆสำหรับงานจราจรแบบนี้นะครับดูนะครับท่านนะครับนี่คือนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งโดย พื้นที่เขตก่อก่อสร้างนะครับรถมันก็ติดอยู่แล้วนะครับท่านดูนะครับ อ่า ท่านดูนะครับหัวหน้าของท่านวันนี้นะครับท่านผู้ว่าเขาได้ลงพื้นที่ไปสอบถามนะครับ ไปหารือกันนะครับ อยากให้ท่านชัชชาตินะครับเป็นผู้ว่า ของเรานะครับของคนกรุงเทพนะครับก็ดูนะครับ ท่านดูนะครับตรงนี้นะครับท่านดูเอานะครับ ที่ผมมานะครับก็เป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับที่มาไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่ว่าการตั้งแบบนี้นะครับมันไม่มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกนะครับแต่มันสะท้อนไปถึงอ่าท่านดูนะครับการจราจรนะครับรถติดไหมครับท่านดูนะครับดูนะครับ มันควรไหมครับที่จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ มันควรไหมครับที่จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับท่านดูนะครับ ท่านดูนะครับ ฝากท่านชัชชาตินะครับอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งอีก อีกหนึ่งข้อนะครับ ท่านควรที่จะจัดหาสถานที่ให้ตรวจแบบให้เจ้าหน้าที่จราจรนะครับไปไปตรวจแบบให้มันยังไงล่ะให้เป็นที่เป็นทางดีไหมเอาตั้งเป็นเหมือนด่านช่างนะครับผมว่าดีนะครับ ดีไหมครับท่านผู้ชมนะครับดีไหมดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่เป็นการ ไลฟ์แบบสดๆนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวดู อ่านี่นะครับ นี่คือเขตก่อสร้างนะครับถนนพระรามสองนะครับหน้าบิ๊กซีนะครับ เห็นไหมครับ ด้านขาเข้านะครับ ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูการจราจรนะครับท่านผู้ชมนะครับด้านนี้คือด้านขาเข้านะครับอ่าเห็นไหมตรงโลตัสนะครับเยื้องๆออกมานะครับ อ่าจะมาเจอด่านควันดำนะครับเขาจะตั้งตรงนี้นะครับแต่ก่อนเขาไม่เคยตั้งนะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าเขตเขตตรงนี้นะเป็นเขต ก่อสร้างนะครับรถเนี่ยเขา แท่ง barrier เนี่ยเขาย้ายออกมานะครับแต่ก่อนมันไม่มีใช่ไหมครับเราตั้งเนี่ยเราไม่ได้ว่านะครับการจราจรเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยติดนะครับแต่ เจ้าหน้าที่นะครับก่อสร้างเนี่ยเขาเขาย้ายออกมาพอเขาย้ายออกมาปุ๊บ การจราจรนะครับมันสะสมนะครับท่านชัชชาตินะครับท่านอาจจะดูนะครับ ถ้าท่านดูผมอยู่นะครับ ท่านมามองดูดูจุดนี้นะครับ ก็อยากให้แชร์ไปถึงท่านผู้ว่านะครับในจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านหารือกับหัวหน้าของฝ่ายจราจรนะครับว่าจะแก้ยังไงนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับผมผ่านมานะครับรถมันติดแบบนี้ผมก็ใช้ไม่ค่อยสะดวกนะครับ นี่คือเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับที่ผมออกมาไลฟ์ให้ ท่านได้ดูนะครับ หรือหัวหน้าฝ่ายจราจรนะครับ ผู้บัญชาการนะครับผบตรนะครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ ควรที่จะไปปรับแผนไหมครับ ในการทำงานนะครับ ตรงไหนควรตั้งไม่ควรตั้งนะครับ ใช้สมองครับคิดให้เยอะ ใช่ไหมครับ <laughs> อ่าเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสมองนะครับเขามีสมองอยู่ครับมีสมองอยู่ อย่าหาว่าผมไปว่าเขาไม่มีสมองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านะ การว่าเจ้าหน้าที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมก็ขอฝากเตือน พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับของป้อมประนอมนะครับ <coughs> อย่าด่าเจ้าหน้าที่ อ่าดูแบบนี้นะถ้าดูไลฟ์สดแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ก็ชะลอชะลอนะครับด้านฝั่งขาเข้านะครับ อ่าตรงข้ามกับ อ่ายิ่งเยื้องกับโลตัสหรือติดกับบิ๊กซีนะครับ พระรามสองนะครับก็ชะลอชะลอนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังตรวจควันดำนะครับเห็นอยู่แบบนี้ประจำนะครับไม่รู้ว่าควันดำมันลดลงได้อย่างไรนะครับก็ฝากฝากนะครับท่านผู้ว่านะครับ ฝากท่านนะครับ ให้ไปหารือใหม่นะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับ รถมันติดครับแบบนี้นะครับมันเหลือแค่สองช่องนะครับปกติชาวบ้านเขาจะใช้ได้สามช่องใช่ไหมหนึ่งสองสามใช่ไหม สามช่องใช่ไหมมัน เนี่ยมันเหลือมันเหลือแบบ เห็นไหม เห็นไหมมันเหลือมันเหลือแค่นี้แล้วนี่กลวยนะครับ มันควรที่จะไปอยู่ข้างในนะครับแต่มันมาอยู่จุดที่ประชาชนนะครับเห็นไหม อ่ะแก้เลยครับแก้เลยครับท่านผู้ว่าครับถ้าท่านฟังเอ่ออ่าได้ยินเสียงผมนะครับให้ท่านขอขอขอครับขอความกรุณานะครับ อ่าท่านผู้ว่าคนใหม่ของเรานะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับที่เห็นปัญหาของ จราจรนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยควรที่จะปรับยังไงนะครับ อ่าผมก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะครับผมป้อมประนอมนะครับ นักรบด่านเถื่อนของพระเอกเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะนะครับให้ อ่า ผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตนะครับได้เข้ามาดูว่าปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนนะครับ ท่านควรหรือไม่ควรก็เอาไปปรับนะครับผมว่าปรับได้ปรับนะครับเพราะว่าประชาชนจะได้อุ่นใจนะครับ จะไม่ได้เกิดปัญหาแบบด้านการจราจรเกิดอุบัติเหตุนะครับดูนะครับไอ้ป้ายมีกลวยแบบนี้นะครับมันมันควรไหมครับถามหน่อยครับมันควรที่จะมาตั้งแบบนี้ไหมป้ายหยุดตรวจไม่มีนะครับอยู่ในจุดนี้นะครับมันไปอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับตรงนี้เป็นเป็นทางเข้านะครับแต่เจ้าหน้าที่บกจรนะครับ เอามาเอากลวยมาวางไว้อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับทางเข้าครับ เห็นไหม นี่คือทางเข้านะครับ ปัญหาการจราจรมันก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะครับเป็นเขตก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเอ่อท่านผู้ชมนะครับ รถนะครับเขาเห็นด่านนะครับเขาเบี่ยงออกขวานะครับไม่ว่าเป็นรถเทรลเลอร์เห็นไหมครับมันไม่วิ่งเข้าซ้ายนะครับเขาเห็นเขาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เบี่ยงออกไปนะครับนี่คือมันจะอาจจะก่อเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนคนสัญจรไปมาได้นะครับ ดูนะครับ เพราะว่าเขตนี้ไม่ควรนะครับในส่วนตัวของผมผมว่าไม่ควรที่จะมาตั้งนะ ไม่ควรที่จะมาตั้งเลยนะเพราะว่าเขตก่อสร้างเนาะ อืมฝากฝากครับท่านผู้ว่านะครับคนใหม่นะครับ ท่านชัชชาตินะครับ นี่นะครับ การจราจรนะครับคู่ขนานก็ ตอนนี้คล่องตัวนะครับ ฝั่งขาออกรถติดนะครับ ไม่รู้ว่าท้ายแถวอยู่ จุดไหนนะครับตอนนี้ก็คือด้านขาออกติดนะครับจากเซ็นทรัลมาก่อนถึงวงแหวนกาญจนานะครับหรือโรตัสนะครับ ฝั่งนู้นรถติดนะครับ ใครผ่านมาในณจุดนี้นะครับก็ฝากฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าพวกท่านก็คงลำบากนะมาตั้งอยู่แบบจุดลักษณะแบบนี้มันอันตรายครับ ก็ฝากฝากพวกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจ จริงๆป้อมประนอมก็ไม่มีอะไรกับเจ้าหน้าที่นะครับก็มานำเสนอว่าอ่าณจุดนี้นะครับมันควรหรือไม่ควรนะครับอันนี้ให้ไปปรับแผนนะครับ ไปปรับแผนแล้วกัน เนาะ อืม ยืนก่อกลุ่มกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ ดูโทรศัพท์หรืออะไรนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเจ้าหน้าที่นะครับไม่ค่อยโบกนะครับไม่ค่อยโบกนะครับเห็นไหมครับ รถคล่องตัวนะครับเห็นเห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นเห็นเลยนะครับ นี่คือการจราจรที่แท้จริงว่า อ่าใครได้ผลประโยชน์ใครได้รับผลประโยชน์มากกว่ากันนะครับถ้าโบกเข้ามานะครับเห็นไหมครับ หนึ่งนะครับเหตุก่อสร้างนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับมันอันตรายนะครับผมว่าเพราะว่าช่องช่องทาง จราจรเนี่ยมันน้อยลงนะครับท่านเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมโบกนานๆโบกคันนึงเข้ามาแบบนี้ เห็นไหมโบกโบกคันนึงเข้ามาแบบนี้ มัน มันก็ไม่ติดเห็นไหม ง่ายๆเลยครับมันไม่ติดนี่คือปัญหานะครับปัญหาด้านการจราจรนะครับ ผมเห็นนะครับตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับผู้ว่าตื่นเช้ามากเลยครับเพื่อจะมาศูนย์บัญชาการของบกจรนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครหรือเปล่า ไปพูดหรือเปล่าว่าการมาตั้ง ด่านเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยให้ประชาชนเนี่ย สัญจรไปมาแบบนี้ มันควรที่จะยกเลิกไหมหรือท่านเอางบประมาณไปตั้งด่านแบบเหมือนด่านตาช่างอ่ะแม่งรถใครเข้ามาใช่ไหมครับ ดีเซลเข้าไปเลย ให้ตรวจแบบเป็นกิจจลักษณะเลยไม่ต้องมาตั้งแบบอ่ามาขวางแบบนี้แล้ว เนี่ยกลวยนะครับกลวยนะครับดูครับ นี่คือคู่ขนานนะครับท่านผู้ชม เอามาตั้งแบบนี้นะครับเอามาตั้งเพื่ออะไรอ่ะเพราะด่านอยู่ข้างในไอ้ข้างนอกเนี่ยควรที่จะมีป้ายหยุดตรวจเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับมันควรที่จะมีถ้าคุณ ถ้าคุณอยากจะจะตั้งจริงๆอ่ะเอาให้มันแบบ ให้มันถูกต้องไปเลยเนาะเนาะฝากฝากนะครับ เผื่อท่านผู้ว่าอาจจะได้ดูคลิปผมนะครับผมก็ กราบขอบคุณ ไปเลย ถ้าท่านอาจจะดูนะครับท่านชาติชาตินะครับอาจจะอาอาจจะเข้าไปดูเฟซดูอะไรนะครับ ทางอิ่มใจที่ได้สู้เรานะครับ ก็ขอบขอบคุณนะครับท่านนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าท่านจะมองเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มา นำเสนอนะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ นำเสนอนะครับไม่มีเจตนาอะไรที่จะไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันเหน็ดเหนื่อยแล้วเราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่านายเขาสั่งมานะครับทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ นะ อ่ะโอเคนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็มา ป้อมประนอมนะครับมาให้ชมบรรยากาศนะครับหน้าด่านนะครับว่ารถ ติดมากขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามป้อมประนอมนะครับอย่าด่านะครับเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้เตือนเตือนไว้อย่าด่าผมด่าผมผมบล็อก <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับมีด่านที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชื่นชมนะครับวันนี้ก็ อ่ะก็ขอ ขอบคุณแล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่อาจจะดูผมอยู่นะครับเจ้าหน้าที่จราจรกลางนะครับคิดถึงทุกนายนะครับเพราะว่า มันจอดไม่ได้ทุกทีเห็นลงไปแบบนี้บางคนเห็นหมาก็บอกว่า กลัวหรือเปล่าพรบใหม่นะครับเจตนาเรานะครับเจตนาเรามาคนละอย่างนะครับเจตนาผมผมไม่ได้ลงมาด่าเจ้าหน้าที่นะครับเจตนาผมก็เข้าใจตรงกันนะครับ มา แสดงความคิดเห็นนะครับเผื่อท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับอาจจะได้ดูนะครับการทำงานของจราจรกลางนะครับ รักกรุงเทพนะครับผมก็รักกรุงเทพอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดแต่ก็รักกรุงเทพมหานครนะครับรักเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะเพราะว่าผมมาทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย